สวัสดีเอฟซีทุกท่านทุกคนเด้อ มื้อนี้เป็นจังไดน้อ ได้โชคได้หมานกันบ่น้อ อิสราเอลเที่ยวก่อน มันเป็นจังซี่ สิเว้าสู่ฟัง อิสราเอลมาเต้า มาไวเด้อเที่ยวนี้เด้อ มันเป็นจังซี่ สิเว้าสู่ฟัง ปู่นี่ล่ะผิดพลาดเอง คือชุดแรกของเขา ปู่ว่าเอาลง ปู่ว่ามันหลายตัว แต่ว่ามันมีที่พี่น้อง 73 เสียดายอยู่ บัดนี้สิเอาลงให้เบิ่งหมดนั่นล่ะ บัดมันชุดตัดนี่ นี่มาตัดชุดตัดนี่ ปู่ก็เคียงเลขให้อยู่ มันว่านี่ มันหลายตัว แต่เที่ยวก่อนเขาก็ บัดชุดตัดเขาบ่ตัดเอาเข้ามา มันมี 12 ตัวเที่ยวแรกมันว่า เที่ยวเขาตัดมานี่เขาก็ตัดมาเจ็ดคู่ นี่เลขเคียงเขา เขาเนาะนี่เนาะ 7337 ปู่นี่ล่ะบ่ได้เอาลงเอง ขอโทษหลายๆ คิดว่ามันหลายตัวก็เลยบ่เอาลง มันมาจ่อๆ กันนั่นนะ มันเห็นมื้อเดียวกัน ระหว่างเลขชุดตัดกับชุดบ่ทันตัด ก็เลยบ่ได้เอาลงให้ บัดนี้เขามาก็มาก่อน บัดนี้เอาลงเลยมาเร็วเที่ยวนี้เด้อ เที่ยวนี้มาเร็วน่าคิด เลขเขาก็ตรงกันกับของปู่ ของปู่หลายคู่อยู่ เดี๋ยวสิขีดสิกลมให้เบิ่งดอกเนาะ ของเขา แต่เขาบ่ได้กลมมา เขาส่งมา 12 คู่พี่น้อง 12 คู่ แล้วก็สามตัว ให้มาสามชุด คู่ใดมันตรงกันกับของปู่ก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มันก็มีตรงกันอยู่ เป็นบางคู่กับของปู่ก็ได้ เขายังบ่ทันตัดเด้อนี่ เดี๋ยวนี้เขามาเร็ว สิแม่นเขาฟ้าวมานั่นล่ะ มาไว มาทัน มาทันใจอยู่เที่ยวนี้ บ่ช้า บ่คือเที่ยวเที่ยว เที่ยวจนสิมื้อสุดท้ายเลาะ มื้อสุดท้ายจังมา เที่ยวนี้มาเลย มื้อนี้เป็นวันที่เท่าใด เขามาล่ะ มาด่วนๆ เลยเที่ยวนี้ วันที่ 20 มาแล้ว เที่ยวบ่ทันมาเด้ เที่ยวอยู่เดี๋ยวสองสามมื้อก่อนหวยออกมันจังมา เที่ยวนี้มาก่อนเลย มาเร็วเที่ยวนี้พี่น้องเนาะ ได้เบิ่งกันยาวๆ ละเฮา เพราะว่ามันมี 31 ผลเดือนนี่ ได้เบิ่งกันยาวๆ อยู่ เลขดีๆ เด่นๆ ก็มาเห็นนี่ นี่ของเขามาเที่ยวก่อน เขามาจับ วิ่งก็หลุดอยู่ดอก แต่ว่าเลขอันนี้ เลขเคียงที่ถืกอยู่ 0 1 3 4 5 6 7 วิ่ง 0 ไว้ จับคู่ก็มี 50 40 57 สามตัวก็มี 751 043 5053 มื้อนี้มาแล้วพี่น้อง เอาเลยจัดเลย ที่ 20 มาแล้ว เที่ยวทุกเที่ยวมันละลาจังมา เกาหลีรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เกาหลีมันบ่เข้า เกาหลีอยากหลุด เกาหลีหลุดหลายเที่ยวแล้ว แต่ว่าเขาก็เคยเป็นแชมป์เนาะ เที่ยวนี้สองสามเที่ยวมานี่เขาหลุด เป็นจังได๋ก็บ่จัก เลขอันนั้นคือว่าแล้วเนาะ เลขคำนวณก็ว่า อ้าว มาแล้ว อิสราเอล ของรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลเขียนกัน ลืมเขียนรัฐบาลลงให้ รัฐบาล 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 เอ้า ผมต้องเอาตัวนี้ใส่อยู่ โอ้ย ลบไป ผิด รัฐบาล บาล นี่เด้อ 1 เมษาอยู่เทิงพุ้นเด้อ รัฐบาลบนล่าง บนล่าง บนล่าง 1 เมษาอยู่เทิงพุ้นละ บนล่างรัฐบาล รัฐบาลบนล่าง อิสราเอลเลขลับ มาจากเมืองนอก คิดเลขไว้เป็นระบบระเบียบก่อน แปลกที่เขาเที่ยวบางหนึ่งหัน แต่ปู่บ่ได้เอาลงชุด 12 โต เอาลงแต่ชุดตัด เห็นบัดเห็นกัน นั่นละมันลาแล้วก็เลยบ่เอาลง ขอโทษหลายๆ วันนี้เห็นละ มันเห็นชุดตัดชุดเต็มบ่ ชุดตัดเขาสิมาบ่ โค้งสุดท้ายเขาสิมาบ่ เอา จับคู่ให้เลย เขาบ่มีเลขเด่นเด้อพี่น้องเด้อ 3 6 เขาให้มา 12 คู่ 36 83 เดี๋ยวก่อนก็ 73 ตรงๆ แล้วพี่น้อง ปู่เบิ่งแล้วปู่ก็เสียใจอยู่ บ่ได้เอาลงให้เอฟซีเห็น 82 มันเห็นละลาพุ้นไหม ได้บ่ได้เอาลง 82 87 87 เลขสามตัวเขาตรงกันกับของปู่อยู่ เดี๋ยวสิกลมให้เบิ่งดอก บัดสุดท้าย 94 94 23 23 18 8 87 18 โอ้ยเนาะ เขียนตัวเก่า 18 17 17 แล้วก็ 40 40 53 53 26 26 97 97 เขาบ่มีตัวกลมตัวเด่นให้เด้อ เอฟซีเอ้ย แต่ปู่สิกลมให้ มันมาใกล้เคียงตัวใดในกลุ่มของปู่ ปู่สิจัดให้ สามตัว สามตัว 5 7 8 5 7 8 78 258 58 258 297 297 มีสามตัวนำ อันนี้ก็สิมีอันนั้นนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก่อนเขาก็มาก่อน ปู่ก็บ่ได้เอาลงให้ มันมาละละ ชุดเต็มจังซี่ล่ะ 12 ตัวจังซี่เลย มี 73 ตรงๆ เลย บัดออกแล้วจังเสียใจอยู่ บ่ได้เอาให้เอฟซีเบิ่ง อันนี้เว้าด้วยความสัตย์จริง เว้าด้วยความเป็นจริง แต่มันบ่ได้เอาลง ได้เอาลงแต่ตัวตัดโค้ง ชุดตัดโค้ง ก็เลยไปกันใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ เที่ยวนี้เขามาเร็ว เห็นเร็ว แต่ก่อนบ่เห็นละหลาจังมาเห็น จังเปิดเบิ่งเห็น เที่ยวนี้เห็นเร็วก็ได้ลงเร็ว เที่ยวก่อนบัดเขามาซ้อนกันแล้วก็เลยบ่ได้เอาลงตัวเต็ม ชุดเต็ม ชุด 12 คู่ ก็เลยได้เอาตั้งแต่ตัดลงเลยนั่นน่ะ มันก็เลยบ่เข้า เขาตัดออก มันชุดตัดโค้งเขาบ่เข้าเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าชุด 12 ตัวจังสิเข้า 0 6 3 0 9 1 เดี๋ยวชุดตัดเขาสิมาจังใดก็จังเห็น จังสิเอาให้เบิ่งอีกเด้อ เขาตัดมาเด้อ อันนี้เอาตัดชุดบ่ทันตัดก่อน บ่ทันตัดโค้งก่อน ให้เบิ่งก่อน 7 7 5 8 แมววน แมววนพี่น้อง แมววนอยู่ใต้คางนี่ เขาคาบเลขก็ได้สิเอาให้เบิ่งดอก ตัวนี้ล่ะ อันหลาจังสิเบิ่ง เขาคาบไว้แล้ว บ่ทันเอาให้เบิ่งดอก ตัวนี้บ่ทันเคยคาบจักเทื่อพี่น้อง เที่ยวนี้คาบ นี่อยู่ข้างนี่ เขาอยากให้เอาเลขเขาออกคืออากาศให้ได้บุ เขาบ่เคยคาบ บ่เคยนั่น เขาคาบแล้วแต่แห่งบ่ทันเอาลงให้เบิ่งเด้อ นี่ตัวเขา นี่ เขาสิประท้วงจังได๋บุ เขาคาบไว้อยู่นี่ ใครบ่ได้เขียนไว้อยู่ ของเขา นี่ของเขาอยู่ จะเบิ่งให้ บ่ทันเอาลงดอก ให้เบิ่ง ใส่น้อ นี่ของเขา นี่ของแมว เอาให้เบิ่งแล้วนี่แมวตัวนอนอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวสิเอาลงให้เป็นกิจลักษณะ อีกจักสองสามมื้อก่อน เอาซุมนี้ลง มันนี่ลงก่อนเด้อนี่ แมวตัวนอนอยู่นี่คาบบ่ทันเอาลง ตอนเขาคาบก็บ่ได้ทำถ่ายทำวิดีโอ เพราะว่ามันฉุกละหุกอยู่จังได๋บุ ลางเทื่อก็บ่ได้ คิดว่ามันเขาสิบ่เฮ็ดให้ เขาก็เฮ็ด เขาก็คาบให้ ก็เลยบ่ได้เอาลง เดี๋ยวจังสิเอาลงให้เห็นเด้อ ใจเย็นๆ นี่อิสราเอลพี่น้อง ตัวเขามันสิตรงกันกับของปู่ก็มีอยู่ ตรงกันกับของปู่เนาะ ของเขาสิตรงของปู่มี คันมันตรงปู่สิขีดไว้ให้โลดเด้อ คันมันตรงกันกับของปู่มื้อใด ตัวใดมันตรงกัน ปู่สิขีดไว้ให้โลดกับของปู่ ตัวตรงกันก็มีตัวหนึ่ง มีขีดเลย บ่ทันกลมดอก นี่ 78 ตรงกันเป๊ะเลยกับของปู่ 78 78 ที่ตรงกัน 2 78 ตรงกัน ตัวนี้ตัวหนึ่งตรงกัน ที่มาตรงกันเด้อพี่น้องเด้อ ในอันนั้นของปู่มันมาตรงกัน ของเขากับของปู่ เนี่ย นี่คู่หนึ่ง สามตัวนี่ตรงกันคักเลย กลมให้เลย ปู่ออกไปแล้ว ของปู่ 578 นี่ ในนิมิตปู่ ปู่ออกนิมิตไปแล้ว เขียนลงในชุดเต็ม นี่ นิมิตปู่มีตัวนี้ ปู่สิจัดหนักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ปู่ตรงกับของเขา ของอิสราเอลมา ตรงกันเป๊ะเลย ประทับใจปู่ขุนเลย เห็นแล้ว ประทับใจ มาตัวเดียวกัน นี่แหละพี่น้อง ของหลานก็ได้มาแล้ว ให้เห็นแล้วเนาะ ของหลานชาย เขาให้มา 12 คู่พี่น้อง ยังบ่ทันตัด ตัดโค้งสิตัดอีกเทื่อหนึ่งอยู่ดอกมึง ถ้าเขาสิตัดมาอีกเทื่อหนึ่งอยู่ เที่ยวก่อน 73 ตรงๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันมี 12 ตัวจังซี่ล่ะ ปู่เพิ่นบ่ได้เอาลง มันจ่อมือแล้ว ปู่ก็เลยบ่ลง มาเห็นมือเดียวกันกับโค้งตัดนั่นน่ะ ก็เลยเอาแต่ตัดลง ตัวเต็มบ่เอาลง บาดนี้ก็จับคู่มาให้เนาะ มารอบแรกนี่พี่น้องเด้อ 36 83 8 83 82 87 94 23 18 17 40 53 26 97 นะพี่น้องเนาะ ห้าตัว เอ้ย เลขสามตัวเขาก็ให้มา 59 578 258 297 เนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่บอกว่าตัวใดเด่นมาดิ เขาบอกว่าบนล่างเลย คือบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่เขาจัดมา อันนี้มันมาตรงกับเลขปู่ ปู่ก็เลยกลม ปู่เลยขีดให้ซื่อดอก เขาบ่ได้ขีดเด่นมาดิ นี่ 87 94 17 มันตรงกัน ตัวนี้ตรงคักๆ เลยนี่ สามตัวนี่ อันนี้มันยังอยากมาตัวกลับอยู่นี่ อันนี้เป็นตัวกลับ อันนี้ก็เป็นตัวตรง อันนี้เป็นตัวกลับกัน ของเขากับของปู่อยู่คนละตัว ของปู่ 71 กับ 78 ของเขาเป็น 17 กับ 87 เนาะ อันนี้ตรงนี่ นิมิตของปู่ ตรงกับนิมิตของปู่เลย นิมิตสามตัวนี่ล่ะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟซีเด้อ ผู้ใดมักตัวใดก็จัด ขัดตัวใดก็ผ่าน อันนี้ให้เป็นแนวทางในการหาจับจ่ายลอตเตอรี่ซื่อๆ เด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ จั่งเข้าใจ อย่าข้ามโฆษณาของปู่เด้อ ช่องน้อยๆ บ่ทันใหญ่ แต่ว่าเลขมาแม่นแท้เด้อ ผู้ใดจับอยู่คลิปใดสูตรใด สิมีแตกอยู่ตลอดของปู่ เพราะว่าของหลานของปู่ แต่ของปู่เนี่ยมันมีหลายสูตร สูตรแปดเก้าสูตร แต่ว่ามีแตกเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เอฟซีทุกผู้ทุกคน ผู้ใดเข้ามาชมมาเบิ่งแล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ พิจารณาเบิ่งเด้อ จั่งใดก็ได้ ให้เอฟซีเอาไปพิจารณาเบิ่งว่า ตัวใดมักก็จัด ตัวใดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งไปนั่นกันเนาะพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ก็ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคน โชคๆ หมานๆ วันที่ 1 เมษายนเด้อ ให้โชคๆ หมานๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ กัน เงินไหลนองทองไหลมา อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ของอิสราเอลก็ได้มาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวตัดโค้งใส่มาให้อีกเทื่อหนึ่ง สวัสดี